สวัสดีครับ Bandit DID Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวไขควงสำหรับซ่อมนาฬิกา นะครับก็เนื่องจากในท้องตลาดตอนนี้เนี่ยมีไขควงประเภทนี้ให้เลือกมากมายหลายแบบหลายรุ่นหลายราคาเลยนะ ราคาก็เริ่มตั้งแต่หลักสิบบาทนะฮะจนไปถึงหลักพันเลยก็มี นะ ก็วันนี้เราจะมาดูว่าของถูกเนี่ย มันมันใช้งานได้จริงไหม กับของแพงเนี่ยมันน่าซื้อไหมมันคุ้มค่าไหม นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่ เขาขายเป็นชุดนะครับ หนึ่งชุดมีหกอันราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็ตกอันละยี่สิบบาทนะครับวัสดุที่ใช้ผลิตนะครับตัวด้ามนี้เป็นเหล็กชุบโครเมียม นะครับ ส่วนตัวปลายไขควงก็เป็นเหล็กเหล็กชุบโครเมียมเช่นกัน นะ ส่วนตัวท้ายก็จะหลวมนิดนึงนะครับ แต่ก็ก็หมุนได้นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ความเรียบร้อยของงานนะครับก็ ก็เรียบร้อยในระดับหนึ่งนะครับเส้นอาจจะ ลึกบ้างตื้นบ้างนะครับไม่เท่ากันบ้างนะครับเส้นเส้นที่เขา ทำลวดลายเนี่ย ตรงท้ายกับตรงหัวเนี่ยนะครับ นะแล้วก็อย่างเช่นตรงปลายด้ามเนี่ยก็จะเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับ นะครับ ส่วนปลายตัวปลายไขควงเขาไม่ได้รับมาให้นะฮะ เนี่ยจะเห็นว่าเขาไม่ได้รับมาให้ฉะนั้นถ้าเราจะใช้งานก็ต้องไปรับเพิ่ม นะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยผมลองดูแล้วนะครับก็บิ่นง่ายนิดหนึ่งเนื่องจากคุณภาพของเหล็กนะครับก็จะสู้ตัวที่แพงๆไม่ได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแรกนะครับยี่สิบบาทนะต่ออัน ต่อไป ต่อไปเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ชุดละสองร้อยสี่สิบครับ ตกอันละสี่สิบบาทนะครับวัสดุที่ใช้ตัวด้ามก็เป็นเหล็กชุบโครเมียมนะครับ ส่วนท้ายก็ก็แน่นนะฮะแน่นกว่าตัวแรกนะครับ ตัวปลายนี่ก็เป็นเหล็กเลยนะฮะเป็นเหล็กแล้วเขารับมาให้นะฮะ รับมาให้ในระดับหนึ่งเลยแหละก็สามารถใช้งานได้ นะครับ ส่วนความแข็งก็ก็บิ่นง่าย ผมว่าพอๆกับตัวแรกเลยนะครับความแข็งแรงนะฮะ นะดูดูความเรียบร้อยของงานนะ ตัวนี้เขาก็เก็บมาค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะ นะในส่วน ในส่วนลวดลายนี่ก็ ก็ทำมาเรียบร้อย ก็ในในระดับหนึ่งเลยแหละผมว่าเรียบร้อยกว่าตัวแรกพอสมควรเลย นะแต่มีปัญหานิดนึงฮะตรงตรงน็อต น็อตสำหรับยึดตัวปลายไขควงเนี่ยของเขา จะแตกง่ายนะครับน็อตตัวเนี้ย นะน็อตเนี่ยน็อตตัวเนี้ยนะฮะ แต่ตัวนี้ผมผมยังไม่ได้ ใช้นานๆนะไม่รู้มันจะแตกหรือเปล่า นะก็เลยต้องต้องซ่อมนะก็เปลี่ยน นะเอาน็อตมาเอาน็อตอื่นมาใช้นะฮะประมาณนี้ นะครับตัวนี้นะสี่สิบบาท ของจีนนะครับคู่แรก ต่อไป ตัวนี้เป็นยี่ห้อ เอ เอฟ นะครับ เอ เอฟ นะ จริงๆเขาบอกว่าของสวิตนะฮะแต่ผมดูแล้วเขาตีว่าฟรานซ์เนี่ยฮะฟรานซ์ฝรั่งเศสนะครับ อย่าดูวัสดุก่อนแล้วกันนะฮะวัสดุตัวด้ามเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมนะฮะ นะส่วนตัวปลายนี้เป็นเหล็กนะครับเหล็ก เกรดแข็งเลยนะฮะรับคมมาให้เรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเลยนะซื้อมาใช้ได้เลย นะครับความเรียบร้อยของงานนี้ก็ไม่มีที่ตินะฮะ นะฮะมีการยิงฟรานด้านหลังนี่นะฮะ แล้วก็มีโลโก้ เอ เอฟ นะฮะทางด้านหน้านะครับ ส่วนนี้เป็นเบอร์นะครับไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่า นะฮะเนี่ยเป็นเบอร์นะ กลับหัว อ่า สองจุดศูนย์ นะครับ ส่วน คุณสมบัติเด่นของยี่ห้อ เอ เอฟ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ จุดหมุนตรงด้านท้ายเนี่ยเขาใช้ระบบลูกปืนนะ ฉะนั้นมันจะลื่นมากเลยนะฮะลื่นมากเลย นะ แล้วก็ออกแบบมาสวยงามนะฮะ ราคาด้ามละนะเขาขายเป็นด้ามนะ สองร้อยห้าสิบบาทนะถ้าเป็นชุดเหมือนจะถูกกว่านี้นะครับแต่ผมจำราคาไม่ได้ นะครับ ซื้อหนึ่งด้ามจะแถมไส้มาให้ด้วยนะฮะ ไส้ก็คือตัวปลายไขควงสำรองนะฮะ แถมมาให้สองอันนะครับรับคมมาให้เรียบร้อย นะครับ โอเคอันนี้สำหรับ เอ เอฟ นะครับ ต่อไป ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ ยี่ห้อ แบจองนะครับแบจองนะสวิตเซอร์แลนด์ รุ่นสามศูนย์ศูนย์แปดศูนย์นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ วัสดุที่ใช้เป็นทองเหลืองชุบโครเมียมนะครับที่ตัวด้ามนะครับ ส่วนตัวปลายนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ก็ hard grade เลยนะนะเป็นเกรดแข็งเลย นะครับความเรียบร้อยของงานก็ตาม มาตรฐานแบจองนะฮะเก็บทุกรายละเอียดอยู่แล้วนะฮะ ตัวท้ายเนี่ยไม่ใช่ลูกปืนนะเป็นแบบธรรมดาแต่ก็ หมุนลื่นนะหมุนลื่น นะไม่ไม่ได้รู้สึก ด้อยกว่าตัวลูกปืนเท่าไหร่นะครับ จุดเด่นของเขาคือปลายไขควงที่เป็นสแตนเลสนะครับก็จะช่วยในเรื่องของ อาการลดปัญหาเรื่อง ปฏิกิริยาแม่เหล็กนะครับ เวลาเราขันน็อตเล็กๆเนี่ยบางทีถ้าถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันมันจะมีปฏิกิริยาแม่เหล็กนะฮะทำให้ไม่สะดวกในการขันแต่ถ้าตัวนี้ก็ตัดปัญหาตรงนั้นไป นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะยิงเบอร์นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทมาพร้อมกับ ปลายไขควงสำรอง นะครับอยู่ในกล่องลักษณะนี้ แถมปลายมาให้ สี่อันนะครับรับคมให้เรียบร้อย นะครับซื้อมาใช้ได้เลย นะครับ ตัวปลายเนี่ยจริงๆมีขายแยกนะครับอันละ ผมที่เคยเห็นนะอันละแปดสิบบาทนะครับสี่อันนี้ก็สามร้อยกว่าบาทแล้วนะ โอเคนะครับแต่จอง คราวนี้ ถามว่า ตัวถูกเนี่ยซื้อมาแล้วใช้งานได้ไหม ถ้าถามผมก็ก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่ง นะครับแต่ก็อาจจะต้องแบบ รับปลายบ่อยหน่อยเท่านั้นเอง นะครับส่วนตัวแพง นะฮะ คุ้มค่าไหม ถ้าดูในเรื่องของวัสดุ คุณภาพการใช้งานความเรียบร้อยของงานกับของของแถมที่ได้เนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มค่านะ ฉะนั้นในการเลือกซื้อผมว่าเราควรจะดูว่าเราเอาไปใช้งานอะไรมากกว่าแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับงาน นะครับก็จะดีที่สุดนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ